แกไม่มีทางให้ดีต่อไปแล้ว ไททันทีวีแมน งั้นเหรอ แกก็มาดวลกับฉันดีกว่าวะ ได้ เดี๋ยว หลบได้เว้ย โอ้ย ไอ้ ฮุบโอ้ย แกแกคนที่อ่อนแอกว่านี่ แกอ่อนแอกว่าฉันฉันชอบคน แกดีจากฉันไม่รอดหรอกไททันทีวีแมน งั้นแก ฮะอะไรวะน่ะ เฮ้ยไม่มีอะไรนี่โอ้ชิบหายละเดี๋ยวก่อนฟังฉันกูบอกให้ฟังนะเว้ยไอ้เฮ้ยฟังฉันก่อนดีกว่าไหมอะฮะ แกยิงจะแค่ไม่โหลดแล้ว ฮะ ฮ่าขอบคุณนะ เออนี่รองเท้าฉันนายอยากจะซื้อไหมล่ะโอ้นายไม่มีหาดิ โอ้ฮัลโหลโอ้อย่าเพิ่งนะ เฮ้ยเต้นสักหน่อยชู เนี่ย แกดีจากฉันไม่รอดแล้วจะกระหนดเออ ทำไมฉันเป็นอย่างนี้ ไม่ แกดีจากฉันไม่รอดแล้วไททันทีวีแมนอ๋อ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเนาะ โอ้ โกหกเหรอ เฮ้ย มึงหยุดถ่ายคลิปดิเอ้า อืม ไอ้ เฮ้ย นี่แกก็หลบจริงนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ไม่ได้เรื่องเลย โอ้ อะไรนะแกบอกฉันไม่ได้เรื่องมันเหรอ เฮ้ย สุดยอด มีคนเดียวที่ฉันชมเลยล่ะ ที่ต่อสู้กับฉันสูสีที่สุดก็คือแก โอ้แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไททันคาเมล่าแมน ไอ้จำฉันได้สินะ แกดีฉันไม่รอดแล้ววะเฮ้ยชูหลบได้ ตายซะ จะเป็นนัดอ้าว เมื่อกี้แกโดนหัวหน้าฉันเล่นซะยับเลย นี่แกเป็นร่าง ทำไมฉันเป็นร่างนี้ล่ะ ชิบหายแล้ว นายอยากจะเล่น จี ที เอ หกไหมล่ะ โอ้ไม่อยากเล่นกับฉันสินะโอ้ โอ้พอกับสิ่งนี้ละแกดีฉันไม่รอดหรอก แน่ใจนะ เฮ้ย ฉันฉันงั้นฉันไปก่อนละ เฮ้ย อ่า ไปเอาลูกแกมาไงล่ะ พ่อช่วยด้วย ลูกลูกลูก แกคือลูกของฉันมามันแกตาย ฉันว่าลูกแกจะตายกว่านะแกส่งปืนนั่นมาแล้วลูกแกจะปลอดภัย ฉัน จะทำไม่ได้ ก็ต้องทำวะ ก็เพื่อลูก รับบ่เอา thank you เอานี่ลูกของแกไปเถอะไอ้ดูน้อย บ๊ายบายครับคุณลุง ที่จับตัวผมมา พ่อ ลูกชาย จะเย็นฉันจะได้รับการลงโทษไหมนะ